สวัสดีครับทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่หน้าตัวเมืองจังหวัดตราดนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับ ไปชมบรรยากาศรอบๆในตัวเมืองตลาดไร่ลังกันนะครับ หรือในซอยไร่ลังนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้านะครับ ก็อยู่หน้าบรรยากาศของตลาดไร่ลัง เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปชมบริเวณด้านในกันเลยนะครับ หลายท่านนะครับอาจจะมีโอกาสได้เข้ามาในตัวเมืองจังหวัดตราดของเรานะครับ แล้วก็ได้เข้ามาสัมผัสในตลาดไร่ลังนะฮะ ส่วนสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่ไม่ได้เข้ามาในตัวเมืองจังหวัดตราดก็สามารถชมคลิปวิดีโอที่เราจะนำเสนอในวันนี้ได้เลยนะครับหลังจากสมาชิกได้เห็นบริเวณด้านนอกแล้วนะครับ แล้วก็โซนด้านในนะครับ ก็จะมีการจัดวางแผงขายสินค้ามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของสดหรือว่าของแห้งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปโซนด้านในต่อเลยนะครับหลายท่านมีโอกาสได้มาสัมผัสในตลาดไร่ลังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนสำหรับสมาชิกท่านใดที่ไม่ได้สัมผัสเลยนะครับ ขอเชิญชวนนะครับ มาสัมผัสในตัวเมืองจังหวัดตราดของเราได้เลยนะครับ อ๋อ แต่ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยป้องกันกันด้วยนะครับ เพราะช่วงนี้มันมีโควิดระบาดกันนะครับ เป็นห่วงสมาชิกทุกท่านเลยนะครับ พอเข้าไปลึกสักพักหนึ่งนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ส่วนโซนทางด้านซ้ายมือของสมาชิกณขณะนี้นะครับ เป็นโซนขายหมู แล้วก็จะมีโซนทางด้านขวามือของสมาชิกณขณะนี้นะครับ ก็จะมีขายหมูขายไก่เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนโซนตรงกลางนะครับ อาจจะเป็นโซนผัก หรือว่าจะเป็นขนมจีน หรือว่าอาหารสำเร็จรูปนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะพาชม ทั้งโซนทางด้านซ้ายและทางด้านขวานะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมก็จะพาชมทางด้านซ้าย แต่ตอนนี้ผมก็จะยูเทิร์นกลับเป็นโซนทางด้านขวามือนะครับ มีทั้งหมดสองโซนนะครับ ตอนที่ผมเดินนะครับ ก็เวลาประมาณ เจ็ดโมงกว่าแล้วนะครับ ก็จะใกล้ แปดโมงแล้วนะครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึงนะครับ สังเกตดูตรงพระอาทิตย์นะครับ ส่องขึ้นเต็มที่แล้วนะครับ แต่สำหรับใครที่แบบ กลัวร้อนนะครับ ก็สามารถเดินได้ตั้งแต่ ตีสี่ตีห้าเลยนะครับ ก็ตลาดค่อนข้างที่จะ มีผู้คนกลางๆนะครับ ไม่มากมายนะครับ ก็ทยอยกันบางท่านก็ มาแต่ตีสี่ตีห้าบางท่านก็มาหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงแล้วแต่สะดวกนะครับ แต่อย่ามาสายกว่านี้นะครับ มาสายวันนี้อาจจะ ไม่มีอะไรขายเลยนะครับ ก็รออีกทีนึงตอนประมาณ สี่โมงห้าโมงเย็นเลยนะครับ นี่แหละครับโซนทางด้านนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะมีขาย เป็ด ไก่หมู ปลาสดหมึกสดกุ้งสดอยู่โซนบริเวณทางด้านซ้ายมือที่ สมาชิกเห็นณขณะนี้นะครับ ก็สามารถเลือกเข้าไปดูได้เลยนะครับโซนด้านใน ก็เข้าไปได้เลยนะครับโซนตรงกลางก็ มีข ขายประมาณ ผักนะครับ พอหลังจากเดินไปสักพักเนี่ยก็เจอพี่ชายนะครับ ก็ เป็นคนเรียบร้อยน่ารักนะครับ อยู่ในตลาดมีคนรู้จักหมดเลยนะ <laughs> ก็เลยแวะมาทักทายพี่ชายหน่อยนะครับ พี่เขา เป็นอย่างไรกันบ้างครับ หลังจากที่ผมพาทุกท่านไปชมบรรยากาศโซนด้านในแล้วนะครับ อาจจะไม่ทั่วถึงต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วนสำหรับใครที่ไม่เคยมาเลยนะครับ ก็เชิญชวนนะครับ หรือใครที่เคยมาแล้วก็แวะมาได้นะครับ คนที่อยู่นอกเมืองก็สามารถรับชม ผ่านหน้าจอมือถือของท่านได้ณขณะนี้นะครับ ส่วนสำหรับใครที่ ไปทำงานต่างจังหวัดนะครับ คิดถึงตราดบ้านเราก็สามารถชมคลิปนี้ได้นะครับ มีเวลาก็กลับมาเที่ยวบ้านเรานะครับ ตราดยินดีต้อนรับเสมอนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กด ชมคลิป พาเที่ยวในซอยตลาดไร่ลังของเรานี่เองนะครับ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม อยากจะไปที่ไหนนั้นเดี๋ยวจะพาทุกท่านไป ทัวร์นะฮะ ตราดพาทัวร์ ที่ไหนนั้นฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ